ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ส่งเกมไปให้เพื่อน นะครับผม ใน Steam นะครับผม Steam นี่แหละSteam ใครๆรู้จัก Steam ร้าน ขายเกมแท้นะครับผมนี้ผมจะมาส่งเกมให้ผู้โชคดีของเรานะครับผมก็ทำการส่งไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกถ้าเราจะส่งเกมอะไรแล้วก็ไปที่ชื่อเราแล้วก็ไปที่ช่องเก็บของ ถ้าเรามีเกมที่จะส่งไปให้เพื่อนนะเนี่ย ผมจะส่งเกม Left 4 Dead 2 นะครับผมก็กดไปที่เกมที่เราอยากจะส่ง เราก็กดไปที่ตรงนี้นะเราดูตรงนี้ เราก็ดู ด้านล่างนะฮะเขาจะเขียนว่าดูในหน้าร้านค้าก็ส่งของขวัญแล้วก็เพิ่มไปยังคลังของฉัน กดไปที่ส่งของขวัญนะครับ เขาทักมาอีกเนี่ย โอเค เขาจะให้เลือกวิธีการส่งของขวัญ ไม่ใช่ดิเลือกวิธีการส่งเกมสองช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็อีเมลของขวัญก็ใส่อีเมลเพื่อนเราไปนะฮะอีเมลที่ช่องทางที่สองก็คือ โทษที ส่งอะไรนะส่งของขวัญโดยตรง ผ่าน Steam สมมติว่าผมจะส่งให้ TH กดเกมเนี่ยเราก็กดถัดไปแล้วก็ทำการอะไรได้เลยทั้งสิ้นส่วนผมจะส่งไปทางอีเมลของขวัญจะส่งไปทางอีเมลนะครับ น้องเขาก็ได้ส่งอีเมลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ปุ๊บอีเมลปุ๊บแล้วก็กดถัดไป ชื่อผู้รับ แป๊บนึง ชื่อผู้รับโอเคเรามาต่อไม่มีหลักชื่อผู้รับเราใส่อะไรก็ได้นะครับผมไปพิมพ์ ข้อความแนบของขวัญนะครับ ไม่เกิน ตัวเลือก ไม่เกิน150โอเคชื่อผู้รับ น้องเขาชื่อ มิก ใช้มิกกี้ก็แล้วกัน มิก โอเคเราก็ได้ไปคิดชื่อแล้วนะครับชื่อกินเกนให้น้องเขานะครับ หาเรื่องฮะ ปีโป้โปเตมัสมิกเซอร์จอมซ่า <laughs> ข้อความเดี๋ยวเราจะทำการไม่ใช่ ครับปุ๊บขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องอี ขอแสดงความยินดี <laughs> แล้วก็เล่นมุกยิงมุกให้น้องเขาสักนิดนึงคือมุก เฮี้ยๆนะครับผมเดี๋ยวโดนด่ากลับ นี่น้องได้รับเกม Left 4 Dead 2 1 เกม5จากอาร์มสุดหล่อโอเคส่งตัวเองชิดๆด้วยความปรารถนาดีขอให้สนุก น้องเขาเล่นไม่เป็นขอให้ปรารถนาก็กันได้แสดงของคนเหรอ เทพซ่า โอเค ส่ง <laughs> ส่งของขวัญไปแล้วแป๊บนึงขอแอปปุ๊บปุ๊บ โอ เคส่งไปละ ของ ถึง เรียบร้อยเรียบแหละเรียบทุย เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วนะ จ๊ะ ไปรับได้เลยที่ไหนวะ ที่ Gmail Gmail แล้วกด ไปที่ yes I have Steam yes I have แป๊บนึงนะฮะ have Steam โอเคน้องเขายังไม่รู้เรื่องกับเกี่ยวกับระบบของ Steam นะครับผมก็สอน ไปเรื่อยๆแอดส่งเกมยังนะครับส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว ก็ สำหรับการสอน การส่งเกมไปให้เพื่อนก็ จบแล้วนะ ก็สำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมกดทีเดียวพอไม่ต้องกด2ทีนะครับผมเดี๋ยวมันจะบาลายตาหานะครับผมไปละบ๊ายบาย